ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ แล้วก็พวกเราชาว สื่อมวลชนนะคะเป็นสื่อวิทยุด้วยแล้วก็เป็นสื่อต่างๆในจังหวัดลพบุรีวันนี้มางานแถลงข่าวที่พระนารายณ์ราชนิเวศนะคะแล้วก็ เปิด วันนี้เปิดงานแถลงข่าวแต่ว่าเราจะจัดงานกันในวันที่เก้า กุม
สิบแปด
อ่าเก้ากุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบแปดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีการละเล่นพื้นบ้านอ่ามีเด็กจุกก็แกะเปลียก็มี มีลิเก มีละครลิง มีอะไรมีให้ดู มีให้ชม มีโขน แล้วก็จะมีไฟแสงสีเสียงมากมายเลย
ใช่นะคะมีแสงสีเสียงด้วยแล้วก็ ในวันที่เก้าแต่งชุดไทยสวยๆแบบพวกเรานะคะ
น่ะนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมืองกันค่ะ
ค่ะ ค่ะหนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ใช่หนึ่งเดียวในโลก
มาเที่ยวจังหวัดลพบุรีกันค่ะนะคะเชิญเชิญเลยค่ะ
อ่า
เชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีนะคะ วันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ทุกคนแต่จงกระเบนมาเที่ยวกันนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และดอกเตอร์สายใจเลิศวิริยะประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด ร่วมแถลงข่าว โดยมีนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องสื่อมวลชนเข้าร่วมอย่างคับคั่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี แถลงถึงการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ทรงวางรากฐานและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เมืองลพบุรี หรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน และเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังเป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ และโบราณสถานใกล้เคียง โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายได้แก่ การจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช นิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การเสวนาทางวิชาการ ซอฟต์พาวเวอร์ สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ การรำบวงสรวง การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ณ สถานที่จริง กิจกรรมบ้านไทย วิถีไทย กิจกรรมที่บ้านหลวงรับราชทูต กิจกรรมชุมนุมเพลงลพบุรี และการประชันกลอนสดที่โบราณสถานวัดปืน กิจกรรมแต่งไทยไหว้พระเสริมบารมีณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กิจกรรมแต่งไทยจดทะเบียนสมรส การจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปตลาดย้อนยุค ตลาดมอญเมืองละโว การแสดงละครลิง การแสดงหมากรุกคน และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมบนเวทีกลาง สำหรับไฮไลท์สำคัญในปีนี้ จะชัดเจนมากขึ้นสำหรับกิจกรรมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ จะมีความสวยงามที่แปลกตาแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมา ด้วยการถ่ายทอดสดการแสดงพิเศษที่ใช้เทคนิคนวัตกรรม แสง สีเสียง และสื่อผสมสมัยใหม่ ทั้ง สาม ดี Projection Mapping and Lighting ซึ่งเทศบาลเมืองเขาสามยอดได้รับเกียรติจากครูนาย หรือนายมานพมีจำหลัด ศิลปินเจ้าของรางวัลศิลปาธรและคณะทีมงานในการจัดการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ให้ได้เห็นได้สัมผัสความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาในชุดการแสดงคิงนารายณ์มหาราชแห่งแผ่นดิน โดยกำหนดพิธีเปิดงานในวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานเปิดงานในเวลา สิบแปด นาฬิกา ณ เวทีกลางพระนารายณ์ราชนิเวศน์ โดยจะมีขบวนแห่ประวัติศาสตร์ซึ่งแสดงถึงขนบธรรมเนียมในพระราชสำนักสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้ร่วมขบวนกว่า หนึ่งพัน คน และตลอดช่วงการจัดงานจะมีการประดับไฟและตกแต่งสวนดอกไม้ตามโบราณสถานต่างๆ อย่างสวยงาม อาทิพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ สวนนารายณ์นฤมิต เขตพระราชฐานชั้นใน พระนารายณ์ราชนิเวศน์ สวนราชานุสรณ์ โบราณสถานปางแขก พระบรมราชานุสาวรีย์พระนารายณ์มหาราช หรือวงเวียนเทพสตรี เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมและแต่งชุดไทย นุ่งโจงห่มสบายมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ซึ่งงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นหนึ่งในสิบประเพณีไทยที่ถูกยอมรับจากคนทั่วโลก ในระหว่างนี้ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงเวลาที่ชาวลพบุรีแต่งกายชุดไทย นุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมือง เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของชาวจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศและเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ สุรเดชแก้วไพรบรรณาธิการข่าว ติ๋มบัวทองบันทึกภาพ แตงล้านพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั้นแหละเฮ้